แกคอยดู โลกก็เป็นของโลกแบบนี้ ไม่ว่ายุคนี้หรือยุคไหน กิเลสก็ยังคงเป็นกิเลสตัวเดิม โกรธโลภหลง ในครั้งพุทธกาล ก็เหมือนโกรธโลภหลง สมัยนี้ วันก่อนยังคุยอยู่กับเพื่อนคนหนึ่ง ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกัน วันนั้นที่กุฏิหลวงปู่ ท่านบอกผมและหมู่คณะ เหมือนกับให้เตรียมใจไว้ว่า อีกหน่อยข้าตายแล้ว เขาจะขายข้า แกคอยดู อยากกราบเรียนหลวงปู่ว่า ไม่อยากรู้ ไม่อยากดู ไม่อยากเห็นเลยจริงๆ ในที่สุดก็ได้รู้ได้เห็นตามที่ท่านบอกไว้ไม่ผิดแม้นิดเดียว ทำอย่างไรได้ นอกจากเป็นการบ้านให้ศิษย์ ได้ฝึกจิตฝึกใจกัน อีกหนึ่งวันผ่านไป นึกถึงคำสอนพระพุทธองค์ วันคืนล่วงไปล่วงไป เรากำลังทำอะไรกันอยู่ หลวงปู่ไม่มีวันหยุด คำที่หลวงปู่เอ่ยถึงด้วยความเคารพสูงสุด คือคำว่า พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หลวงปู่เคยบอกผมว่า เราจะเกิดมาได้ ต้องมีพ่อแม่ ไม่อย่างนั้นก็ไม่มีเรา ทางธรรมก็เหมือนกัน เราจะเกิดในธรรมได้ ก็ต้องมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ทั้งสามก็รวมอยู่ในพระพุทธเจ้านั่นแหละ ข้าถึงให้ขอบารมีพระพุทธเจ้า คณะนี้มีหลวงพ่อทวดเป็นผู้นำ ข้าขอให้พวกแกทุกวัน เราปลูกต้นไม้ใหญ่ ใช้เวลาเป็นสิบปี ยิ่งต้นใหญ่บางทีเป็นร้อยปี หลวงปู่ท่านยิ้มก่อนจะพูดต่อว่า จนพวกแกลืม แต่หลวงพ่อทวดท่านไม่ลืม ลืมว่าจะทำอะไร เฉยเฉยเฉยๆกันไป ข้าขอท่านช่วยเหลือหมู่คณะ ขอบารมีพระพุทธเจ้าแสนโกฏจักรวาล กับที่ทำทำกันมาทั้งหมด ให้ไปช่วยกันทำต่อ ถ้าใครตาดีแกก็เห็น ข้าก็ทำอยู่ทุกวัน คนนั้นขอคนนี้ขอ ขอกันทุกวันไม่มีวันหยุด พวกแกทำงาน ยังมีวันหยุด ข้าไม่มีวันหยุด ช่วยได้ก็ช่วยกันไป อยากเรียกแต่ไม่กล้า เรื่องนี้เป็นเรื่องขำของผม สมัยก่อนผมชอบอ่านหนังสือธรรมะ ของพระสายหลวงปู่มั่น ฟังเทปท่านหลวงตามหาบัว เวลาที่ท่านเรียกหลวงปู่มั่นว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ แล้วนึกอยากเรียกหลวงปู่อย่างนี้บ้าง วันหนึ่ง ผมมีโอกาสอยู่กับท่าน จึงกราบเรียนท่านว่า ผมขอเรียกหลวงพ่อว่า พ่อแม่ครูอาจารย์ เหมือนที่พระสายหลวงปู่มั่น ท่านเรียกกันได้ไหมครับ ท่านตอบว่า ได้ แต่แกจะอายหมู่เขา จากคำตอบของท่าน ผมจึงเรียกท่านแต่ในใจ แสดงออกให้เหมาะกับกลุ่มคน ไม่ทำตัวแปลกแยกจากเพื่อนๆ หมู่คณะคนอื่นๆ พูดถึงท่านหลวงตา ตอนที่ผมขออนุญาตทำหนังสือบันทึกคำสอนหลวงปู่ดู่เล่มแรก ที่ชื่อไตรรัตน์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ท่านอนุญาตโดยตอบว่า ถ้าพระมหาบัวไม่บันทึกประวัติหลวงพ่อมั่นไว้ พวกแกจะได้อ่านกันหรือ ลูกศิษย์เสียท่า หลวงปู่ดู่ท่านเป็นที่รู้จักในหมู่ลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ และลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลายคนก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ ในสมัยที่หลวงปู่ยังอยู่นั้น มีอยู่วันหนึ่ง ที่คณะศิษย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ชวนผมไปภาวนาที่บ้านคุณป้าท่านหนึ่ง ผมได้มอบสมเด็จของหลวงปู่ให้พวกเขา ไว้ใช้กรรมเวลานั่งภาวนาคนละองค์ คณะนี้เป็นผู้ที่ฝึกมโนมยิทธิเป็นกันแล้วทุกคน ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราว เป็นที่เจริญศรัทธา จากนั้นก็นั่งสมาธิภาวนาด้วยกัน ครั้นพอเลิกนั่งสมาธิ ก็มีลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำคนหนึ่งในคณะนั้นบอกว่า วันนี้เขานำพระมาหลายองค์ มีพระสมเด็จ พระหางหมาก พระคำข้าว เขากำพระไว้ในมือ มองไม่เห็นว่าเป็นพระอะไร เขาว่าจะให้ผมลองทายดู ว่าเขากำพระอะไร วันนั้นผมหลับตาแล้วกราบขอบารมีหลวงปู่ ให้เห็นภาพพระในมือที่เขากำอยู่ แล้วจึงตอบเขาไปว่า พระหลวงพ่อดู ศิษย์ผู้นั้นแบมือออกมา แล้วตอบว่าไม่ใช่ ผมมองเห็นว่าเป็นพระสมเด็จกำนั่ง พระที่หลวงปู่ให้ลูกศิษย์ใหม่ใช้กำ เวลานั่งสมาธิ แบบที่ผมเพิ่งให้เขาไปแท้ๆ แต่ทำไมเขาตอบว่าไม่ใช่ ถามเขาว่าถ้าไม่ใช่แล้วเป็นพระของท่านใด เขาไม่ตอบได้แต่ยิ้ม ผมเก็บเรื่องราวความสงสัยไว้ จนกระทั่งได้มีโอกาสมาวัดสแก เรียนถามหลวงปู่ เล่าเหตุการณ์ให้ท่านฟัง ท่านบอกผมว่า เขาทดสอบแก ผมเรียนหลวงปู่ว่าก็เห็นเห็นอยู่ว่า พระหลวงปู่แท้ๆ ทำไมจึงบอกว่าไม่ใช่ สุดท้ายหลวงปู่ท่านเฉลยให้ผมฟังว่า เขาอธิษฐานให้แกตอบเป็นชื่อข้า ว่าพระพรหมปัญโญ แกไปตอบอย่างอื่น เขาเลยว่าไม่ใช่ โอ้โห ผมไม่เฉลียวใจ เสียท่าเขามาแล้ว โดนทดสอบแบบนี้ เห็นทีจะคันหัวใจไปอีกนาน ถ้าไม่ได้มากราบเรียนถามหลวงปู่ พระหลวงพ่อดู พระพรหมปัญโญ คำสอนหลวงพ่อกัน หลวงปู่เมตตาเล่าให้ฟังว่า ท่านไปเรียนวิชาสักให้คงกระพัน ท่านอยากได้ชนิดที่เรียกว่า สักทีเดียวให้เหนียวตลอด หลวงปู่เคยลองใช้เข็มแทงที่แขนตัวเองจนทะลุ ก็รู้ว่าไม่เหนียวจริง ท่านจึงมาถามหลวงพ่อกัน อุปัชฌาย์ของท่านว่า ทำอย่างไรจึงจะให้เหนียวตลอดไป ท่านอาจารย์ตอบว่า วันไหนไม่กินข้าว ก็ไม่ต้องทำ ถ้ายังกินก็ต้องทำ หลวงปู่ท่านยังเล่าต่ออีกว่า ถามอย่างนี้ อาจารย์ท่านโกรธมาก ท่านว่าถ้าท่านไม่ใช่พระ ท่านคงลุกขึ้นเตะแล้ว หลวงปู่ท่านกลับมาคิด มานึกถึงตัวตาย คำว่ากินนั้น คือกินลม อานาปานสติ ต้องปฏิบัติอยู่ทุกลมหายใจ ถ้ามีเวลาหายใจ ก็ต้องมีเวลาปฏิบัติ ท่านสรุปกับตัวเอง หลวงพ่อกัน ธรรมโชติ วัดพญาติการาม หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า วัดพญาติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเกิดเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ ตรงกับสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านเป็นพระสุปฏิปันโน ที่ชาวบ้านเคารพและศรัทธา เหรียญหลวงพ่อกัน ถือเป็นเหรียญที่ผู้คนนิยมแสวงหา และมีราคาสูงมาก ท่านมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิมิตความฝัน ขอเล่าความฝันที่เป็นลางบอกเหตุเรื่องหนึ่ง ในช่วงก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบ เมื่อผมได้มากราบหลวงปู่ พูดคุยเรื่องในหลวงกับท่าน หลวงปู่ท่านบอกผมว่า พระเจ้าอยู่หัวองค์นี้ท่านดี ข้าสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน ขอบารมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เทวดาช่วยคุ้มครองรักษา ใครตาดีก็ดูสิว่า มีพระองค์ไหนอยู่ข้างๆในหลวง หลวงพ่อเกษมนี่มีไหม ผมได้แต่นึกในใจว่า หลวงปู่ท่านรู้ว่าหลวงพ่อเกษม เขมโก ท่านอธิษฐานคุ้มครองในหลวง โดยมีกายทิพย์อยู่กับท่านตลอด ถ้าเช่นนั้น หลวงปู่ท่านก็ต้องอยู่กับในหลวงตลอดเหมือนกัน ท่านถึงรู้เรื่องนี้ เมื่อคราวที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมือง เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผมรู้สึกสลดหดหู่ใจมาก วันหนึ่งผมได้มานั่งที่หน้าพระพุทธคุยกับหลวงปู่และกราบถามท่านว่า เป็นห่วงในหลวงมาก ขอหลวงปู่เมตตาช่วยดูแลท่านด้วย คืนวันนั้นผมฝันว่าหลวงปู่พาผมมายืนอยู่ที่หัวมุมท้องสนามหลวงในช่วงค่ำๆ จุดที่ยืนอยู่นั้นหันหน้าเข้าหาพระบรมมหาราชวัง ซ้ายมือคือศาลหลักเมือง ถัดจากศาลหลักเมืองคือกระทรวงกลาโหม ที่มีปืนใหญ่อยู่รายรอบ ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า คือไฟกำลังลุกไหม้ที่กระทรวงกลาโหมอย่างรุนแรง อาคารลุกติดไฟทั้งหลัง เพียงแต่ยังไม่พังลงมาเท่านั้นเอง แสงจากเปลวไฟทำให้บริเวณนั้นสว่างจ้าไปหมด ในฝันนั้นผมรู้สึกได้ถึงความร้อนของไฟ ที่กำลังโหมไหม้อยู่ถึงขนาดอุทานออกมาว่าโอ้โห จากนั้นภาพที่ปรากฏต่อมาคือ สะเก็ดไฟลอยข้ามถนน และข้ามกำแพงมาฝั่งพระบรมมหาราชวัง น่าอัศจรรย์ใจที่ลูกไฟลอยข้ามวัดพระแก้ว โดยที่ไม่มีสะเก็ดไฟสามารถทำความเสียหายแก่วัดพระแก้วแม้เพียงนิดเดียว ไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดของวัดที่ติดไฟเลย ไม่ว่าจะเป็นพระอุโบสถ พระวิหารหรือพระเจดีย์ หรือสิ่งใดๆที่อยู่ภายในบริเวณวัดทั้งหมด ภาพต่อไปที่ปรากฏและน่าเป็นห่วงอยู่ก็คือ ไฟได้ลุกลามมาติดที่พระที่นั่ง จักรีมหาปราสาท ดังภาพที่นำมาให้ชมกัน แต่ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์เป็นครั้งที่สอง คือ เห็นเพียงไฟลามเลียอยู่บนหลังคา ไปจนถึงยอดแหลมของปราสาท ราวกับมีมือของปีศาจ ที่ใช้ดินสอไฟเขียนเส้นตัดขอบ ด้านข้างพระที่นั่ง ไปจนถึงหลังคา เห็นเส้นขอบไฟอย่างชัดเจน เมื่อตัดกับแผ่นฝาสีดำยามค่ำคืน อัศจรรย์ที่สุดคือ ไฟก็ไม่สามารถลุกลามเข้าไป ในตัวของปราสาทได้แม้แต่เพียงนิดเดียว ในชีวิตผมไม่เคยฝันเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย เหมือนเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์จริงๆ เหมือนหลวงปู่พาไปดูสถานที่จริง ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านเมืองขณะนี้มีอะไร เป็นนิมิตความฝันที่เป็นลางบอกเหตุ และในที่สุด เราก็พบว่ามีกลุ่มคนที่คิดร้าย ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ดังที่ทราบกันดี นิมิตลางสังหรณ์นี้ อย่างน้อยก็ให้แง่คิดว่า ไม่มีใครหรือสิ่งใดที่จะมาทำลายพระพุทธศาสนาได้ แต่อาจมีภัยมาทำร้ายพระเจ้าอยู่หัวของเรา มาทำให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท แต่ในที่สุด ด้วยเดชะบารมี ด้วยคุณพระศรีรัตนตรัย และพระสยามเทวาธิราช ก็คุ้มครองรักษาพระองค์ท่าน และคุ้มครองบ้านเมืองให้อยู่รอด